บทที่14บทสวดพระหารสมัยศูนยเอกสมัยศึกต่งเอกังสมัยยมุคคาวาแจกเกสยิวิหารติกะปีและวัตถุวะสมิงมหาวันีเมตมหาตาพิฆูตสังเขนะคือจึงปัญจะเมตเจหิปิขุสติหิจพเยหิวะอรหันติหิทัศหิจะโอกตาตุหิจิวะายเยพุยนาสันนิปติจาหุนติภคบันจังสัจขสนายะพิฆูตสังคันจะ อัตโคจะตุนังสตวาสกาหิกานังเทวานังหลุดตัทธโหสิอัตโคภะคะวาสกีสุวิหารติกะเปวัตถุจมิงมหาวเนมหาจาริกขุสังไขยนะสิทธึงปัญจมัตเตหิภิกขุสติหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจาวุกตาตุหิเยวตาเยพุนีน่ะจะนิปติจาหุมติภะคะวันตังทัศนายะ พิโคสะสังคันจะยันทุนะมายามปิเยนะภะควาเตนุปะสังกับเมายามะอุปะสังกัมิตวาภะควาตวสันติเกปัจเจกกะทาภายเสยยะมาติอตโคตาเทวตาเยปุเย,ยนาสนะนามะพระวาสปุริโสสัมมัชิตังวาภาหังปะาเลยะปะซาลิตังวะภา,าหังสัมมิเชยะเอวมีวะ สุทาวาเจสุทีวสีสุอัตตะและอิตาภควาโตปุระตัวปาตาหัวหังสุอัตภโตวตาเทวตาภควาตังอภิอภิวเวทีตาวาเยกะมันตังปัจฉสุเยกะมันตังจิตาโัเอกาเทวตาภควาโตสันติเกยิมังคตังอภาสิมหสมโยปวะนัสมิาามงเทวกายะ สมา,ตา,าคตะอะคะตามิยิธรรมกรรมะสมัยยังทักขิยายเยวะอัตติเคสิตะสันติอตัตตกวาปะลาเทวตาพระคุวตัวสันติเกียิมังคสังอะภาษีอัตติขา้วโวสมาหะมิจดจิตตังอัตตุโนอุชกะม,มกันสุสาระทีวะเนตานิคะ อินทริยานิระคันติปต <ized> ิตาติอัตโคอัปรลาสวตาาภะวตัวสันติเกีย <armor> มังคภังอภาสิคีรังเชตวัปัจาลีอินทะคีรังโอทันจะมามีชาติจะลันติสุทธาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสนาคติอัตโคอัปปลาสวตาาภะวตัวสันติเกียรมังคภังอภาสิเกเกจิพุทธังสารนังขตา เสนเตคมิสันติอปายยะภูมิงอัภหายะมนุสังทีหังเทวตายังปะฏิปูเลสันติติอตโโคภะคะวาพิคุอมันเตสิเยวิเยนาสัิญพิคขเวทัสสะสุโลกะธาตุโสเทวตาสัิปฏิตาหุนติอัตตาคตังทัศนายะพิคุสังคันจะเยปิเตพิคขเวอหิสุงอติตามัทนางอภัย อรหันตุลธัมมะธัมมพุทธสำพุทธเตสำปิปะคะวตานางเอตัปปะมะมาเยวะเทวตาชนิปติตาอหิสูลเยยัปทาปิไมหังเอตัะละหิเยปิพุทธเตภิกขเวปวิสันติอนาคตะมัตถังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควตานางเอตเอตตะปันอมาเยวะ เทวสันนิปติตาปวิสันติเสยยะทาปิไม่หังเยตะละหิอาจิกิสามิพิขเว,ทวขเวทวกายานังนามานิกิจจะยิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทนิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังนามจิกะโลทะภาสิสามิติ เยวังพันเตติโคเตภิกขุพะครวตุปัสสะโสสงพระควะเอตทะโวจัตสิโลกะมะนกัสสามิยัตกุมาธาัสสิตาเยสิตากิริคัมพลังอิปะหิตาตาสัมหิตาปะปุถุสีหะวะลิลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตตมะนะสาสุทาวิปปะนิ นะมานาวิภาพ o, ิโยปัสสเตยตวาวันีกาปิละวัทวีตัตัวมันตะยิสัทธาสาวกีเสนีละเตเทวกายายาพิกันตติเวชานถิขควุเตจะอปะมากะลุงจุตวายพุทธศาสาสนังเตสามปาตุละหุยานังอัมมณุจัดนาจัตตานังอเปกิสัตตมัตตคุง สหัสังอัตต์จัตตะลิงสตังเยเกสหัสานังเอมนุสานะมัทะสุงอภิญก์นันตะมัตตะคุงทิสาสภาคุยาอโหตัสสะพังอภิญญายะววิชิตวาจะคุมาตะตุอมันตะยิสตาสาวเกสารณีละเตเตวิกายาอภิกันตาเตวิชนะถาภิขาวู เยหัวหังจิตตะยิสามิภิกขิลานิอนุปัตปุตภะโสจัตตะสัจจะวะยะขาพิมมากาปิระวัตถเวอิทธิมันโตชุติมันโตูวนาวันโตยะเสสีโนโมตธรรมนาภิกษามุงพิคุณังไม่มิติงละลังจะหัดสัจกาเหิมาวัตตายะคานานตะวันที่นอิทธิมันโตชุติมันโตูวนาวันโตยะเสสีโนโมตธรรมนาภิกษามุงพิคุณังไม่จริงละลัง สาตายิลาติสหัสสายะขานนตวันิโนอินทิมตัวยติมตัวนัวิัสสิโนโมธรรมนาวิกามุงพีุ่ณัมม่ติงวลังอิจเตโซหัสสาสหสสายะขานานตวันิโนอินทิมตัวยติมตัวนันตวิสสิโนโมธรรมนาวิกามุงพุณังมม่ติงวลังเบียสามิตาปัญจสัตตายาขานานตวันิโนอินทิมตัวิติมตัวนันตวิยสสิโนโมธรรมนาวิกามุงพุณัมม่ติงวลัง กุมพิโลโราชหาิโกเวปุตรลัสนิเวสนาพินโยนังสะัตะสหัสหสังยักขานังปฏิยะปะยิลุบาสติกุมพิโลโราชาหิโกโสมปะคัสมิติงวลังปุริมัตจะที่สังราชาทัตตาลโธปรชาสติขันทภานังอธิบปติมหาราชายิสสิส พุทธาปีเตสภาอุเอ็นธรรมนามหาพลาอิที stock, ่ม as ันโตที่ติมันโตวันนั้นวันโตยัสสิโนโมธรรมนาวิการมงพิคุณนางไม่มีติงวลังแักขินันจะที่สังราชาวิรูหัวปะภาษาสติกมกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปีเตสภาอุเอ็นธรรมนามมหาเลาอิฐที่มันโตที่ติมันโตวันนั้นวันโตยัสสิโนโมธรรมนาวิการมงพิคุณนางไม่มีติงวลังปัญชิกมัจจะที่สังราชาวิรูปะโคภาสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายยสัศีโสปุตตาปิตาสภวินธรรมนามหาปาราอิทิมันโตติมันโตัวนวมตัวยสัศีโนโมธรรมนาวิกามิงภูพิขูนังไม่ติงวลังอุตตะลันจ่าที่สังไรชาวิโรกุวิโรปปปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายยสัศีโสปุตตาปิตาสภวินธรรมนามหาปาราอิทิมันโตติมัตัวนวมตัวยสัศีโนโมธรรมนาวิกามิงภูพิขูนังไม่ติงวัง บุริมาติสังจตาระโธทักกินีนะวิรูหโกปจิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตตะลังทิสังจตารลเตมหาราชายสสาัสสะสมมาตตุโรทิสาะพันทะป,ปะมาลาอันทะจุวะเนียกาละปิละวัทวีเตสังมายาวิโนทาสาะอากุวันจันิกาทัสสะมายากูเวลนทุเวลนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกรามาเสโทจะก,กินุนันทุนินันทุจะปะมาโทโอปะมัโยจะเทวสุโตจะมาตรงตนิจตะเีโนจะคำพระภูนณโมราชานะโมสะภูอาคูปัญจะสิขโคเจวะติมพิรุสุสริยะวัชาสาเอเตจัน สัจเจะราชาโนคันธพาสหราชุพิต <c oughs> โมทมานาอภิกามงผิกุนังมามิติงวลังอะคาคูนาจัสานาคาวีสาลาสหัสัจจการกมมามพัลลัสตตาอะคูปายาคาสหายาติอิยามุนาทตลาลขาจาัตอะคูนาคายสะสีโน เอราวันโนมหาลาโกโาาสภะคัจะามิติงวลังเยนาคาราเชสหัสายหะลันติทิภาชิตาปะขิวิิุมจะคูเวหายะสาเตวะณะมัชะมัตตาจตตาสุปันนาอิติเตสามายมังอภะยันตะตานาคาราชาะมาสิสุปันนาโตเขียมมะกาสิพุทโธ สันห,หิวาจิอุปะหัยันตานาคาสุปัญญาสระนังมะกรังสุพุทังชิวตาชิวหาหัตถีนะสะมุมทังอะสุลาสิตาพาตโลวาสเวสาติอยยิทธิมาตยะัะสิโนกาละกัญชามหาภิปิสมะอะสุนาธานะเวนขะสาเว,ว,วปจิตติสุจิตติจะปปะหา ลาทูนมุจีสหสตัตจะพาหิตพุทธ,ธานังจัปพีวีโรจะมานามหาการห็นในหิตวะพระลิงเสนางลาหุพันธะมุป,ปาะมุงธรรมโยทานิพันทันเตภิกขุนังจะไม่จึงวลังอาปูจะตถีวาปจวีจะเตชวายโยชาตตะขะมุงปะวะลุนาวะลุนาทีวะสุโมจะยสัสสัส สหเมตตาเจรุณากายิกากาคูเทวยัสสิโนทัศเตทัสสานกายยาสพีนานตะวันนิโนอิทิมันโตอิติมันโตเวนว่าโจอสัจิโนโมทัมนาวิกามุขพิคุนังไม่ติงวลังเวียนทูจะเทวาหารีจะอาสมาจะเทวายะมาจันทัสสูตปานิสาเทวาจันทมาคูปุระกิตาสุดิยันสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุระกิตานักขานิ คูนั่คิดแต่ว่า,าคูมันเทว,วราหากาวะสูนังวาสาวเสโทโสักปูปาคะปุลินทะโททะทิสเสตทัสถากายาสเพนนาตะวันงูยตยิมันตูยติมันตูนาวตูวยัสสิโนโมทัมนามิกขะมุงพิกุนังไม่มีติงวะลังอาัทาคูสหภูเทวาเจลมัาคิสิกาลิวะอัธิหากาจละลาชาจะปุ่ม มาบุพพินิพาสิโนวะลุนาจหะตอมาจะอุตตะตาจะอะน,นิชากาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะนีสิโนทัศเตทัศตากาเยสยเพนนาโตวานินนนโนอิทิมันโตติมันโตโนมันโต,อ,นต,นนตอิสัสิโนโมทัม,มานาไม่เครื่องมึงที่คุณนังไม่ติงว่าลังจัมมานาสัมมาสัมมหามานาจัมมานุสามานุสัมมา จิตาปะทุสิกาอาคูอาคูนโมปะทุสิกาอาธา,าคูสหายโยเทวาเยจะโลโลหิตตวาสิโนปารคามาหาปารคาอาคูเทวาเยสสิโน,นทัศเตตทัศแทกายาสเพนะนาตตวานิโนอิทิมัตัวยติมันโตนัมันโตยสสิโนโมตมะนาไอพิกะมุภิกนุนังไม่มีเต็งวังสุกกากะลุมหากะอรุณาอะราคูเวคันนาสาสหาย ตะไคหาปะโมคาคูเทวีวิจักขนาทัศน์มิตาหาละคาชามิสะกาจใยะสะสีโนทัศน,นะอาคูปัจจุโนยโยทิสาอาวิวัตสติทัศเตเตทัศธากาเยสาพิน,นะนตะวันนิโนอิทิมตัวฉิติมันโตวันามันโตยิสัสิโนโมธรรมนามิคุงมะลังขิมิยาติ ตุสิตายามากันทักการเยสสิโนกัมพิตานะรามชิตาตัวต an ิมานาจะอาสวะนิพมาลติโนอาคูอัฐาคูสหนิพมิตาทัสสศเตทัสสถานกายสเพนัตตะวันยนโนอิทิมันโตยติมันโตน้ำม네ันโตเยสสิโนโมธรรมนาพิกาโมพิกุณังไม่ไม่ติงวลังทัศเสตทัศสถากายสเพนัตตะวันยนโนอิทิมันโตยติมันโตน้ำมันโตเยสสิโนเยจัจจะจิตตาสหะปะวุฒ ชาติมักขีนังโอทตินะมาสวังทักเกียมโมสหาตะลังนาคังจันทังวะอัศิตาตตาสุพรหมปาละมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหะสันนังกุมาโลติสาโจาสจะโสปักัสมิติงวังสหัสสะพรหม,มโลกาอะมหาพรหมทิติชตติอุปันปะ ปันโนชุติมันตุพิษกายโยสะหัสิโสทศิธะอิสราอาคูปัญจิกวาสวัติโนตตตะจะมจโตอาคาหาลิตโตปาลิวาลิโตเตจจเพอภิกันติจินเทเทวสุภมาเกงและเีนาอภิกามิปสัจหัดกันหัสมันทิยะ เอทะคันหะธาพันธะธาลาคีนะพันทะมัตุวัวสมตายปาริวาเลทะมาวัมัดจิตทะโกจินังิติอาธามหาสีโนกันหะสีนางอะปิยะสสิปานินาตะละมหาสะสมังกะตวะพีละวังยะถาปาวุตโกเมโคทะนยันโตสะวิชุโก ทัจจาาูปัญเจชาววติสังกุลชาอาศัยยังวสีตัตังจะสพังอภิญญายาววิจิตตวจักุมาตตูอมันตยิสัทธาสาวกีสารเนรเตมาลสีนาอภิกันตราเตวิชานาคาภิกาโวเตจะอปะมังกะลุงจิตวาพุทธศาส,าสานาวิวิตะลาคีหิปะกกามงนาสีโลมัมปิอินชะยุงสัพเพจิ วิยชตตาสังฆามาพระยาจิตายสสิโนโมทันติสหภูตานิสาวะตาตชนาจุนาติ